เราหายใจอยู่ <laughs> ว่าเสียดายจังเลยเสียดายถุง นะมันยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราก็เอาออกของออกมาแล้วกัน ว่านี้ยังไม่เต็ม อันนี้เราก็ใส่ต่อได้นะคะ เพราะมันยังหมูมาแล้วใครมา morning morning โอ้โห สาวน้อยมาแล้วอุ้ยทำไมกระโปรงสวยจัง เบะมาเบะจอยเบะจอยกับเบะเบะ เบะเบะอะไรนะ เบะใหญ่กับเบะ นะ อุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวทำไมน่ารักจังเลย เออ ทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลยวันนี้ โอ้โหเหมือนสาวรำวงเลยอ่ะ
ไม่งอแงนะไม่งอแงนะ
<laughs> เอาสาวรำวงหรือเปล่านี่ มาใส่กระโปรงแวบแวบแวมแวม
อ่ะสวัสดีป้าแอนเร็ว
นะ
อืมดูกระโปรงสิคะ
กระโปรงสวยมากแก้ว
อุ๊ยอยากได้จังเลย
เอ๊ะ เอ๊ะแอดมินน้อยใส่เสื้อผิดวันเหมือนป้าแอนหรือเปล่า
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน
อยากได้กระโปรงจังเลย
สวัสดีก่อนลูก
<laughs>
สวัสดีเบ้เบ้ก่อน
อะ อะมินน้อยใส่เสื้อผิดวันเหมือนป้าแอนหรือเปล่านี่
เบ้อ้วนจะเดินทางตอนไหนคะเนี่ย
เออไปอ้วนเนาะ
ประมาณแปดเก้าโมงแหละ
อ๋อ
จ้ะนี่นี่จัดขนมให้น้องนับตังค์แล้วเด้อ
โอ้โห
จ้ะจ้ะนะ นะเพราะว่า
ไหนไหนไหนลองเต้นให้ดูหน่อยคะ
เผื่อเผื่อหนูทำนู่นทำนี่แล้วก็เดี๋ยวเผื่อน้องแนนเขาไม่รู้
สาวลำวงลองเต้นให้ดูสักหน่อยสิ
บอกแล้ว
จ้ะเนาะเออ
อ่ะหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูก
อ่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ
นะก็ขอบ ขอบคุณพี่วารีนะคะ ที่มอบขนมให้กับน้องนับตังนะเพราะว่า
อยากไปหา อยากไปหาเบ๊จอยเดี๋ยวเบ๊จอยก็มา
พอดี <laughs> เออตกชื่อน้องนับตังเนาะนะคะจ้ะพี่วารีก็เลยสนับสนุนให้น้องนับตังสองร้อยบาทนะคะ อ่ะ
ให้เบ๊จอยมาป้อนข้าวเหรอ เหรอ
ให้เบี้ยจ่อยมาป้อนข้าวเหรอคะ
อ้าวอารมณ์ไม่ดีอ่ะพี่น้องไปเราอ่ะนะเดี๋ยวเรานำเงินนำทองมาเก็บก่อนนะคะ เอา ป้าไทยบ้านนี้ใช้ได้นะนี่
อืม
ใช้ได้
ไม่รู้ใครโยนที่เอามามามา
เออเนี่ย ล้างล้างแล้วก็ไว้กรองสิ
แล้วรู้ว่าใคร
ไม่รู้ก็เห็นแต่อยู่ในนั้น มันมันหล่นอยู่ มันหล่นอยู่มาข้างล่างไง เฮ้ยเออเอาไว้ใส่ก่อนก็ได้เนาะมันยังไม่เต็ม เพราะว่าถุงน่าจะหมดแล้วแหละ มันเป็น อ๋อจำได้แล้ว มันเป็นของที่ กินอยู่ที่ศาลานู้นเลย อ๋อแดดออกเปรี้ยงๆเลยทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะทั้งลูก
เก็บรถเราแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเห็นแบะจอยแล้วอารมณ์ดีแล้ว เอฟ ซี เขาอารมณ์ดีแล้ว <laughs> มาใหม่ค่ะ
อ่ะขออะไรลูก
อุ้ย อุ้ยขออะไรคะขออะไรคะอุ้ยทำไมกระโปรงสวยจังเลย อุ้ย เอฟ ซี เมื่อกี้เขาไม่ยิ้ม <laughs> แล้วพอแบะจอยอยู่กับแบะจอยนี่ยิ้มเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเธอเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมเธอเป็นคนน่ารักจังเลยอ่ะ เอฟ ซี ดูนะมันไม่รักได้ยังไงอ่ะดู ดูด้วยแก่นด้วยนะ
เอ้ย
อุ้ยอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
กินข้าวไปลูก
เอาเอาไปกินข้าวไปกินข้าวเร็ว
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินขนมจะได้โตไวๆ
เออเอาไปกินข้าวเร็วอืม
ใช่
โอ้ต้องกินข้าวก่อนนะถึงจะกินขนม
โอ้
อืม
มามา
โอ้โหดู เออ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนขนมนะ
โอ้ดู
เอาไว้กับเบ๊ก่อนเร็วขนมนะ
อารมณ์ดีแล้วค่ะทุกคน
เอาวางไว้ก่อนลูก
เจอเบ๊ะจอยแล้วอารมณ์ดีเลย
ฮะ
นะ
ฮะ อะไร
ตรงนี้มันเปื้อน
นี่ลุงเสือเช็ดแล้วลุงเสือเช็ด
ไม่ได้เปื้อนเราเห็นไหม
ไม่เปื้อนยังไงดูเออ <laughs>
กินทอดไข่ใช่ไหม ทอดไข่ใช่ไหมลูก
ต้องมาช่วยกันทำงานก่อนถึงจะได้นั่งนะ
โอ้โห
อ่ะโอเค
อืม
อ่ะโอเคโอเคเสือเสือโอเค
ว่าเห็นไหม
ฮะโอเคใช่ไหม
แล้ว เร็ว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 
เอาเอาผ้าเช็ดนะ
อ่ะมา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 
ไปตามเลยตามเลยตามเลย
ผ้าเช็ดเร็ว
จัดเลย
เออ
อ่า
ลุงเสือก่อน
อือหือ
เบ๊ทอดไข่ให้นะ
โอเค
อารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดีแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะก่อนลูก
เนี่ย
เออ
มินน้อย
สวัสดีค่ะเบ้ก่อน
พรุ่งนี้ใส่อีกวันนึงนะลูกสีแดง
สีแดงสีอะไร ใส่ผิดสีใช่ไหม
เมื่อเมื่อวานใส่สีเขียวจำได้ไหมเมื่อคืนเนี้ย
สวัสดี
อืม
เออ วันนี้วันเสาร์ใส่สีแดง
ค่ะมาแล้วจ้า
อ่ะไม่เป็นไร
เอ๊ะเอ้ยใส่อีกวันหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรวันนี้ วันนี้ใส่สีผิดแล้วก็ใส่สีผิดเลย
หนูช่วยลุงเสือนะคะ
โอ้โหมันเหมือนคนข้างๆ
เก่งจังเล
โอ้เก่งมาก
จริง
ย
เลย
ป้าในบ้านวันนี้คอยน่ะนึกว่าแต่วันอาทิตย์
เหรอ
คอยมั่นใจเลยวันนี้วันอาทิตย์
เก่งจังเลยค่
บ้า
โอ
คอยหยิบเสื้อสีแดงใส่เลย
ะ
้
เออ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
วันนี้วัน
เนี่ย
โอ้โหช่วยเช็ดโต๊ะโอ้พี่น้อง
เสาร์นะ วันเสาร์
โอ้โห เก่งจังเลยเว้ยเฮ้ย
นางนางดูนาง
เก่งจัง เก่งจังเลย
ดูนางดูนาง
อืม
เออเด็กชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
บอก
เข้ามาดูหนูแล้ว
บอกป้าแอนเร็วเขาทำงานแบบนี้เราจะผิด
เด็กหญิงละลาลิสาเหรอคะ โอ้ตั้งใจเขากำลังตั้งใจ
ใช้แรงงานเด็กอะ
เออเขากำลังทำงาน
อืมเขากำลังทำงาน
เขาช่วยเขาช่วย
หืม
ใช้แรงงานเด็กว่ะ
ช่วยเด็ก
อะไรนะ
เด็กช่วยผู้ใหญ่
เออเขาเรียกว่า
เออ
หัด
เก่งนะเนี่ย
หัดงานให้เขา
ไม่เมื่อก่อนก็ทำ
เออรู้จัก
ก่อนที่ยังไม่ไปโรงเรียนนะมากับเสือเสือจะพา
อืมใช่ตอนเช้าก็จะมา
อืม
ทำตลอด
ทำก่อนไปเรียนน่ะ ตั้งแต่ไป
เออ
โอ
เรียนน่ะ ไม่ค่อยได้ท้
ยแจ๋วเลยลูก
เขามาเขาจะบอกว่ามันเปื้อนก่อน
เออเด็กหญิงลลิสานาม อะไรนะ
เงินน้ำ
เงินนาม เก่งมากเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์
อืม
เออ เนาะ
เดี๋ยวไม่หายอีกเหรอ
ำสุดยอดเลยเนี่ย
เออ
เก่ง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 
แหม
เมื่อคืนนี้แกว่าไง
อยากกินอะไรนะ
อะ
หืม
เดี๋ยวหนูจะไปนอนไปอยู่กับเบ๊จอย
มาทางนี้ขยับ มาตรงนี้ต่อ
อืมเอาเอาเช็ดต่อ เช็ดต่อ
ไปหาเบ๊จอยหนู้ก็
โอ ชุดยอดเลย
หนูก็โทร
อ่ะ
ไม่ธรรมดา
อ่ะ
หาเบ๊จอยหนูก็โทรหา
ไม่ตอนนี้เด็กเขากำลังจดจำ
อืม
ก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
เพราะว่าอยู่กับเบ๊
สสอนอะไรเขาก็จะจำ
อยู่กับเบ๊จอยได้คุยไง
อ่ะ
เราคิดถึงอะไรนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดี